อ่าสร้างเป็นแท้บัดนี้
อย่าไปเด้อกลางค่ำกลางคืน
บ้านไหนไปขายบุญบ้านน้อยว่าคืนนี่น่ะ
ไปขายบุญมาน้อย มาแล้วก็มันนำมา
ขนาดอยู่เขตเท่านั้นเนาะ
นำมาฮอดใช้เจ้าชมพู่โตล่ะ
เอ้าผักเฮือนมังอยู่ฮะ
เอาพาเพื่อนมาอยู่มาหัน
เออ
ถ้ากงบมันเลยค่ะ
ไม่เฮ็ดได้สบัดนี่
เออผัก ฮะ
ไม่เฮ็ดได้บัดนี่
เอ้ามันมารถพอดีพอพวกนนก็ไปเจอกันอยู่หัน
ไปเจอกันหันเพิ่นปบบัดนี้
ถ้าพอนนบ่เจออยู่หันมันมีแต่ชื่อเตงกับอีพันน่ะมันเฮ็ดเวียกโลด
อ่ากระเป๋าตรงซ้ำเนาะ
กระเป๋าตรงครับ
อ่า
ช่วยๆค้ำกับเส้นบักใหญ่
นี่น่ะ จะช่วยค้ำกับเช่นมังไง
เขาจักว่ามาหาเงินได้บ่ <laughs> เอาโจรคืนนี่แล้วนะ
คนบ้านเฮาเขตเฮานี่เช็คปะมันว่า
มันถึงคงไก่บ้านน้อยว่าคืนนี้เด้
เจ้าอยู่ไส
อยู่บ่อนนี่เด้
พอดี
เราก็จะบอกเนาะ
อ๋อ
อันเสร็จเลยถามแล้วเราเราพังอยู่นี่นะ
มันเดียวเบิ่งใช่รถมันมีแต่มันยิงหรอว่ามันหลบงูรถมากูโล ย่านได้บ่ ขับรถจน ขับรถจะบ่เป็นดิ เออเออ
เขาเห็นผู้หญิงได้มาแต่หาเงินอย่างนี้เขาเลยได้จอดบัดนี้พังแล้วเนาะ
เออ จือเลยเจ้าห่ามไปกับผู้หญิงเด้อเด้อเจ้าแม่
อืม อ่าต้องมีผู้ชายด้วย
เจ้านึงไปขายอันอื่นเด้อ
อ่า อ่ะแล้วกับผู้ชายได้ผัวแล้ว
โจรป้นคืนนี่ไปบุญวัดน้อยนี่นะ ทางว่าแท้น่ะ
อ่า เปิดภาพออกมายามเช้าๆพี่น้องในวันอังคารเนาะ กราบทักทายสบายดีสบายดีบ่ได้สู่สุคนเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงบ้านนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อสาวดวงนี่กะ ลงมาเลาะตลาดนัดอ่าตอนเช้า วันอังคารเนาะที่บ้านสาวดวงพี่น้องวันโคกไงเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต วันนี้ก็ลงมาเลาะตลาดพี่น้องเอ้ยมาหาซื้อในอยู่ในกินเนาะ หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยตอนเช้าบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยเย็นพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวสะดวกสิพาไปเลาะว่า แม่ค้าเช้าขายขายอย่างแน่พี่น้องเอ้ย ตลาดบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะคนก็เริ่ม มาหลายได้พี่น้องเอ้ย มาซื้ออยู่ในกิน อืมพี่น้องแม่ค้าเช้าขาย นั่งเรียนกันสุดสลายอยู่
กบก็ได้ เออ
เสียงปากกระยังแหบแน่พี่น้องเลยอากาศมันเย็นมันหนาว มีแต่ผักหลายพี่น้องเลยหมกแตง คงที่ได้มักนี่ ที่พัน คนก็หลายพี่น้องเลย ไปเซลอยู่พี่น้องเลยพักหญ้ากระลาจ้ำเนาะ เกียงปากก็แห้ง เป็นบัดเป็นไออากาศเย็นมันหนาว ผลไม้ทั้งนี้ เอามาขายข้างนอกก็มี
ถ้าผู้บอกให้รุดเช้าบุรุษ โอ้ยเช้าที่ไหนเนาะ ได้ ขาปัญหา พริกแกนี่เอาว่า เฮ้ย
เออเอาอยู่ไหมเอาอีกถามไม่ได้อยู่
มาพริกแห้ง เธอเลยจะให้
เดี๋ยวไม่จะมาหายเด้อ หาเราซื้อกัน ได้หมักเพชรพี่น้องเลย พริกหมักเพชร
ขายตัวห้าพันก็บ่เอา ขายบ่ได้
จักสิซื้อหยังพี่น้องเลย แดดออกแล้วบัดนี้ เป็นผักหลายกว่าพี่น้องมีหอยมีอันมักแตงอาหารกินบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละ นี่ก็ผักพี่น้องเลย
มันปูเนี่ยปูเนี่ย
แม่ได้ปลูก บัวน้อยงามทำนั้น
ผักก็งามงาม
แม่ก็จะมากินแต่บ่ได้
โซนนี้ก็คนก็สิบ่หลายปานใดพี่น้อง ซื้อเห็ดเข็มเห็ดสวยๆพี่น้อง เห็ดเข็มทงเท่าไรสิบพันบ่ อาหาร มีอยู่เส้นนะ เอาถุงนึง
เอาตัวสิบห้า
เอาตัวที่ไหน
ข้าวแก่ แม่เด้อแม่อันนี้ใส่แม่
ดีเป็นเศร้าหาเนาะ
เดี๋ยว
เครื่องมันแก้วสวย หาผักกาดขาวแบบ
วันมันต้นจะใช่ละเคยมายันมันคำมามันออกไปเอาไม่ได้ โอ้ยจะร้อยไปวัน เราคำมันออกเอาเราได้มาพัก นั่งกันมามาเช้ามานั่งอยู่นี่เนาะนั่งวันนั้น กว้างนะว่าบ่นั่งละ
อะไรนี่นะ มึงเอาของอะไรนะ ฮะ พันไหน
มาผักบงก่อนพี่น้อง
โคตร
สามอันสิบ
กะจำสิกิน กดชานติดด้วย
ผักธรรมชาติบ่
ธรรมชาติได้ขอบ
พุ่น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 พุยอย่างเดียวดิ
บ่
อุ้ยมีแต่พุ่น
บ่มี
แต่แต่พุ่นดิว
เออพุ่นก็บ่ใช่
อืมงามแล้วเนาะ
เอางามแล้วของงัว จนว่าขี้งัวจ่วยๆว่า ได้ค่ะ
ไหนข้ามพริกกันพี่น้องกัน อ่ะปะ อืม ให้มันแตงด้วยไอ้พวกเมื่อเห็ดเสสวนกัน มันเดือมนะเครื่องเครื่องเดือมือนะ เดี๋ยวจะนอกพี่น้องเลย เสียงเสียง บุญเสียนยังอยู่เหมือน ตีนไก่โลเท่าไหร่นะ สี่มา จีเอาจีเอาเอาอย่าง
ตีนไก่วะ ถามเล่าแล้วก็ยิบไม่เล่าเฮ้ย เก้าพัน
พอละนี่กะ เอามาเติมหมูมันน่ะ
จะจุ่มกินหมอ
แม่นเครื่องยังเหลือมือบ้านนี่
เก้าพันตื่นอีกพอ
ใช่ บุญเส้นเก่าแล้ว เชี่ยวแล้วเชี่ยวมาบ่อย เต้ลูกชิ้นทงไรน่ะ
ชิ้นมีหลายราคาด้วยสามสิบสี่สิบ
อืม
เก้าห้าจะมี
สหกันนี่ อะไรกัน
อันยังพอเอ้ย
ไปไปเข้าได้ไหนกัน มาตุ่มนั่นกินอะไรสิ ไม่ได้ยังมากินเลย ผมก็จีปาเต้ โซนนี้ก็อยากวางอยู่พี่น้องเลย เส้นหมูข้างใน มีห่านเดียว อ้าแหละจนซองพี่น้องเลย
คือบ่เปิดเอาตอนนั้น
ลืม นี่อยากได้แค่นี้พี่น้องเลยเครื่องจุ่มเสส่วนกับหมกพริก นี่กินเศร้าบ่มีซ้ำพี่น้องกับข้าวได้สิเอายัง เชื่อกระปุ่นเมื่อต่ำบ่ <laughs> กินแต่กระปูเตี้ย ผักหลายหลายพี่น้องเลยเบิ่งในผักนะมีแต่ผัก ออกมานี่เป็นกระเติด ยังไม่เห็นใช่เอาไว้เอารถว่า ใช่ไหมชื่อยังฮะ เอามีละ หมังแนมเท่าไหร่วะสิพัน
ไอ้บุจักแขก คนอื่นบ้านอื่นบ่
เออบ้านอื่นนั่น
อ่าสร้างเป็น
อย่าไปเด้อกลางค่ำกลางคืน
บ้านไหนไปขายบุญบ้านน้อยว่าคืนนี่
ขายบุญบ้านน้อย มาแล้วก็มันนำ
ขนาดอยู่เขตเท่าไหร่เนาะ
มาฮอดใช้ใจชมพู่โตละ
เอ้าภาคเฮือนมองอยู่ฮะ
พาเพื่อนมาอยู่มา
เออ
ถ้ากงวกกันเลยค่ะ
ไม่ได้ได้สบัดนี่
ฮะ
ไม่ได้ได้บัด
เอ้ามันมารถพอดีพอพวกนนก็ไปเจอกันอยู่หัน
ไปเจอกันที่หัน
แต่พอพวกนนบ่เจออยู่หันแม่นมีแต่ชุดเองกับอีพันน่ะมันเฮ็ดเวียกโลก
กระเป๋าตรงซ้ำเนาะ
กระเป๋าตรงครับ
ช่วยๆค้ำกับเส้น
ช่วยๆค้ำกับเส้นมังไง
เขาจักว่ามาหาเงินได้บ่ เอาโจรขึ้นนี่แล้วนะ มันจะถึงคงไก่บ้านน้อยว่าคืนนี้เด้อยู่บ่นี่เด้
พอดี
อันเสร็จเลยถามแล้วเราเราพังอยู่นี่นะ
มันเดียวเบิ่งใช่หรอมันมีแต่มันยิงหรอว่ามันหลบงูรถมากโลขับรถขับรถจะ ขับรถจะเป็น
เขาเห็นผู้หญิงได้มาจะหาเงินอย่างไงเขาเลยได้จอดบัดพังร้อนเนาะ
จื้อเจ้าห่างไปกับผู้หญิงก็
เออต้องมีผู้ชายด้วย
เจ้านึงไปขายอัน
อ่ะแล้วกับผู้ชายได้ผัวแล้ว
โดนป้นคืนนี่ไปบุญบ้านน้อยนี่นะ
เออ เอ้าบอกอยู่พังอันนี้
โจรป้นผู้ใดไปหาเงินหาคำระวังเลิกถึงคำ
เออ
เต็งบ่ได้ไปเลยเดี๋ยวนี้เต็งบ่ได้
พี่น้องเลยแหล่จนออกสวยเลาะไปเลาะมากันเนาะ โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สะดวกให้โจ้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อน้องมันนี่ก็ลงมาเลาะตลาดหาซื้อในอยู่ในกินพี่น้องเลย ตลาดนัดบ้านเฮาเนาะของมันนอกบ้านนาสำหรับคลิปนี้สะดวกก็ได้โจ้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี